ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 31 ข้อ 27 ถึง 31 นะคะ เธอดูแลการงานในครัวของเธอและไม่ชุบมือเปิบ ลูกๆของเธอตื่นขึ้นมาก็ชมเชยเธอ สามีของเธอก็สรรเสริญเธอว่า สตรีเป็นอันมากทำอย่างดีเลิศ แต่เธอเลิศยิ่งกว่าเขาทั้งหมด เสน่ห์เป็นของหลอกลวง และความงามก็เปล่าประโยชน์ แต่สตรียำเกรงพระเจ้าก็สมควรได้รับคำสรรเสริญ จงให้เธอรับผลแห่งน้ำมือของเธอ และให้การงานของเธอสรรเสริญเธอที่ประตูเมือง
อยากขอบคุณฟ้า ให้เรามาเป็นลูกแม่ รักที่ดี รักไม่เคย ไม่เคยได้รักจากใคร ชีวิตก็วางไม่ได้ ที่ไม่ยิ่งใหญ่ อยากบอกด้วยหัวใจ รักแม่ อยากขอบคุณฟ้า ให้เรามาเป็นลูกแม่ รักที่ดี รักไม่มีแต่ ไม่เคยได้รักจากใคร ชีวิตก็วางไม่ได้ ที่ไม่ยิ่งใหญ่ อยากบอกด้วยหัวใจ รักแม่ อยากบอกด้วยหัวใจ เรารักแม่ ให้กับแม่ โอเคไหม ไป โอเคนะคะ เราจะเอากุหลาบมาให้กับคุณแม่ โอเคไหม เดินไปทีละคนเลย อ่ะ โอเค ขอบคุณคุณแม่ก่อน เอากุหลาบให้กับคุณแม่นะ คิว เราขอบคุณแม่หรือยัง ขอบคุณ